สวัสดีเพื่อนๆชาวนักล่าอสูรทุกคนนะครับ เนื่องในโอกาสดาบพิฆาตอสูรซีซั่น2 ภาคย่านเริงรมย์ฉบับอนิเมะใกล้จะเข้ามาฉายแล้ว ดังนั้นวันนี้นะครับ เราจะมาทำความรู้จักกับเหล่าภรรยาทั้ง 3 ของอุซุยเพิ่มขึ้นอีกสักนิดกัน แน่นอนว่าคนที่เคยอ่านมังงะมาแล้ว ฟังคลิปนี้ก็ยังได้ข้อมูลใหม่ๆแน่นอน เพราะข้อมูลที่ผมเอามาเล่าให้ฟังในวันนี้ เป็นข้อมูลที่ไม่ได้มีเปิดเผยในมังงะ แต่จะเปิดเผยในหนังสือแฟนบุ๊กเล่มที่ 2 และถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วนะครับ เราไปชมกันเลย อย่างที่เรารู้กันว่าภาคย่านเริงรมย์มีเสาหลักสุดฉูดฉาด อีกทั้งยังโคตรหล่ออย่างอุซุยเทนเง็นเป็นตัวละครหลักในการดำเนินเรื่อง ซึ่งตระกูลอุซุยผู้ชายหนึ่งคนนะครับ จะสามารถมีภรรยาได้หลายคน ซึ่งเทนเง็นก็มีภรรยาทั้งหมด 3 คนด้วยกัน ก็จะมีฮินะซึรุ มาคิโอะ แล้วก็ซึมะ ซึ่งเหล่าภรรยาทั้ง 3 ของอุซุยนี่แหละ ที่วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น สักนิดก็ยังดี เรามาเริ่มกันที่คนแรกกันก่อนเลย คนแรกนะครับ ฮินะซึรุ ตอนนี้มีอายุอยู่ที่ 21 ปี ถ้าเทียบกับเทนเง็นที่มีอายุ 23 ปี ก็จะห่างกัน 2 ปี นิสัยของฮินะซึรุนะครับ เป็นคนที่ใจเย็นมาก ใจเย็นสุดๆ อีกทั้งยังมีความอดทนสูงอีกด้วย เธอนะครับเป็นคุโนอิจิ หรือนินจาหญิงที่เก่งกาจ จุดเด่นของเธออยู่ที่ความสมดุล ไม่ว่าจะเป็นบู๊หรือบุญก็สามารถทำได้ โดดเด่นทั้งด้านสติปัญญาและการต่อสู้เลย และอีกจุดเด่นที่สำคัญของฮินะซึรุก็คือ เธอมีความสามารถในการตัดสินใจที่ดีและถูกต้อง อันนี้แหละสำคัญที่สุด อย่างเช่นตอนที่ฮินะซึรุตัดสินใจกินยาพิษ ในตอนนั้นฮินะซึรุรู้แล้วว่าดาคินี่แหละเป็นอสูร แต่ดาคิก็รู้สึกตัวว่าฮินะซึรุไม่ใช่คนธรรมดาเช่นกัน ฮินะซึรุก็เลยตัดสินใจดื่มยาพิษเข้าไปเพื่อแกล้งป่วย จะได้ออกจากที่นั่นให้เร็วที่สุด ถือเป็นการตัดสินใจที่รอบคอบมากๆ เพราะถ้าผีผามทำอะไรไม่คิด อาจจะโดนฆ่าปิดปากก่อนได้ ข้อมูลที่ได้มาก็จะเสียเปล่า ซึ่งถ้าใครอ่านมังงะมา จะเห็นเลยว่าประวัติของฮินะซึรุนั้นมีน้อยมาก แทบไม่มีเลยอะ เธอเป็นใครมาจากไหน ก็ไม่ได้มีบอกเลย แต่อย่างหนังสือแฟนบุ๊กเล่มที่2นะครับ ก็ได้มีเปิดเผยออกมาว่า จริงๆแล้วเนี่ยฮินะซึรุเป็นลูกสาวของคนใหญ่คนโต ที่มีตำแหน่งสูงสุดรองจากตระกูลอุซุยเลย แสดงว่าตระกูลอุซุยต้องเป็นตระกูลนินจาที่เป็นใหญ่มากแน่ๆ และท้ายที่สุดฮินะซึรุก็ได้มาเป็นภรรยาของอุซุย คนที่2 คนนี้มีชื่อว่ามาคิโอะ ตอนนี้อายุ 20 ปี เด็กกว่าฮินะซึรุ 1 ปี แล้วก็ห่างกับอุซุย 3 ปี นิสัยของมาคิโอะนะครับ จะเป็นคนตรงไปตรงมา เสียงดัง กล้าหาญ ชอบเอาชนะ และมีความมั่นใจในตัวเองสูงมาก ถึงบางครั้งจะมั่นใจเกินไปหน่อยก็เถอะ อีกทั้งยังเป็นคนที่ชอบอัดซึมะ ภรรยาอีกคนของอุซุยอีกด้วย ทะเลาะกันประจำเลย แน่นอนว่าภรรยาทั้ง3คน มาคิโอะนี่แหละเป็นหัวโจก ส่วนด้านการเป็นนินจา มาคิโอะนะครับ เธอเป็นนินจาที่มีความสามารถทางกายภาพที่โดดเด่น ไม่เหมือนกับฮินะซึรุที่มีความสมดุลมากกว่า ถึงมาคิโอะจะดูเป็นคนที่มีความสามารถในการต่อสู้ก็จริง แต่ด้วยนิสัยของเจ้าตัวที่มีความหัวร้อน ใจร้อนมากเกินไป ทำให้เวลาไปทำภารกิจ ก็มักจะล้มเหลวไม่เป็นท่า มีความสามารถแต่หัวร้อนไปหน่อย แต่ข้อมูลส่วนตัวของมาคิโอะก็ไม่ได้มีเปิดเผยออกมาในมังงะเหมือนของฮินะซึรุเลย แต่ในแฟนบุ๊กเล่มที่2นะครับ ก็ได้มีบอกเรานิดหน่อยว่า จริงๆแล้วเธอเป็นญาติของเทนเง็นมาก่อนนะ ก่อนจะมาเป็นภรรยาในปัจจุบัน คนสุดท้าย คนที่3 ซึมะ ปัจจุบันอายุ 19 ปี อายุน้อยสุดในบรรดาภรรยา เป็นน้องเล็กสุดเลย นิสัยของซึมะนะครับ จะตรงข้ามกับมาคิโอะอย่างสิ้นเชิง เธอเป็นคนขี้กลัว และชอบร้องไห้แทบจะตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นตอนกลัว ก็ร้องไห้ออกมา หรือตอนโล่งใจ ก็ร้องไห้เช่นกัน ร้องแทบจะตลอดเลย เรียกได้ว่าเป็นภาพจำของซึมะเลย การร้องไห้เนี่ย เธอเป็นนินจาที่มีความขี้กลัวเป็นอย่างมาก อีกทั้งในมังงะตอนที่ 79 นะครับ ยังบอกเองเลยว่า ตัวเองน่ะกาก สงสัยต้องตายเป็นคนแรกแน่ๆ ตัดพ้อเฉยเลยอะ ซึ่งข้อมูลว่าซึมะมาเป็นภรรยาของอุซุยได้ยังไง ก็ได้มีเปิดเผยออกมาเหมือนกันนะครับ ว่าจริงๆแล้ว คนที่สมัครมาเป็นภรรยาของอุซุย คือน้องสาวของซึมะ ไม่ใช่ตัวซึมะเอง แต่ไม่รู้ว่าเพราะสาเหตุอะไร เพราะความหล่อของอุซุยหรือเปล่าก็ไม่รู้ ซึมะก็เลยอยากไปแทนน้องสาว จึงร้องไห้หนักมาก แล้วก็พุ่งพรวดทะลุบานประตูเลื่อนเข้ามา ในตอนที่เขากำลังดูตัวกันอยู่ และซึมะก็สมหวังได้เป็นภรรยาของอุซุยในที่สุด ซึ่งในหนังสือแฟนบุ๊กนะครับ ก็ยังมีเปิดเผยถึงรสนิยมทางเพศที่แท้จริงของซึมะอีกด้วย ถึงซึมะจะอยากแต่งงานกับอุซุย ถึงขนาดพุ่งเข้าประตูมาเลยก็จริง แต่จริงๆแล้วซึมะเป็นไบเซ็กชวลนะ หรือคนที่ชอบทั้งเพศชายและเพศหญิงนั่นแหละ แต่ท้ายที่สุดซึมะก็ได้มาเป็นภรรยาของอุซุยแหละเนาะ ถึงแม้ว่าอุซุยจะดูเหมือนคนเจ้าชู้ bad boy มีภรรยาถึง3คนก็จริง แต่จริงๆแล้ว อุซุยเป็นคนที่รักภรรยามาก มากที่สุดเลยอะ รักทั้ง3คนเท่ากันเลย ถึงจะเป็นภรรยาที่อุซุยไม่ได้เลือกเองก็ตาม อย่างตอนที่อุซุยกำหนดความสำคัญ ก็ได้กำหนดว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดเป็นอันดับแรกก็คือชีวิตของภรรยาทั้ง3คน สำคัญรองลงมาก็คือผู้คนที่ต้องช่วย และสำคัญน้อยที่สุดก็คือตัวของอุซุยเอง เห็นชัดเลยว่าอุซุยรักภรรยาของเขามากจากใจจริงๆ ก็จบไปแล้วนะครับกับข้อมูลของภรรยาทั้ง3ของอุซุยเทนเง็น หวังว่าเพื่อนๆน่าจะรู้จักกับภรรยาทั้ง3กันมากขึ้น เผื่อคนที่อ่านมังงะแล้วจะอินกับซีซั่น2ขึ้นไปอีก เพราะอย่างที่บอกไปเลยนะครับ ว่าข้อมูลพวกนี้เนี่ย ไม่ได้มีเปิดเผยในหนังสือมังงะเลย มีแค่อธิบายเสริมในหนังสือแฟนบุ๊กเท่านั้น น่าเสียดายมากๆ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืม กดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเอง ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ แล้วเจอกัน